เรียบร้อย โฉมงาม
ยอดเจ้า
เป็นไงครับ
ก้าน
ยอด โคตรกุเรา
ตาหายข้าง
ปลาตาหายข้างนึง สุดยอดเลยครับ
ขอก่อน
สวัสดีครับ
นี้เราจะมาจับ ฉลามใหญ่ ก็มี ไอ้โฉมงามนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลอยสายอินทรีท้ายเรือครับเราจะแพ็คคู่วันนี้
สวยงามสละ ครับผม ครับ นี่อยู่สีชังนะครับลง หาปลานะครับวันนี้จะหาโฉมงามนะครับ สละ กับอินทรีนะเพื่อจะได้เผื่อจะได้นะครับรอดูนะครับรอดูผลงานนะครับ นี่ลงไต๋เต็งนะครับ อาจารย์รอนนะครับ
ครับ เก้า
พี่เกียงครับ
ครับ
วันนี้จะมัน
มาครับมาที่เด็ด
นี่ครับเราก็ถึงหมายแรกแล้วครับ
ยังอีกเว้ย อ่ะ จัดไปเชียงก๊อตจัดไปวันนี้
นี่ครับตัวแรกลงไปแล้วครับ
ไม่ลงกระไตมานานแล้วเนี่ย มีแต่มาตกหมึก ป้าตกหมึกอยู่
เห็นพี่ชยศแหละบอก ผมเลย
บอกแล้วถ้ามานี่ต้องหาไต๋เต็ง ปีดโพสไม่ต้องเอาเรือไม้เนี่ย นี่ก็ไปยกเครื่องใหม่มา ไปรถบ่อยขี้เกียจขนของเนี่ยเวลาลงมาหลายสเต็ปเลย มันลงเรือใหญ่ อุปกรณ์เยอะกว่านี้อีก แล้วไปแถวบางทะเล จอดเทียบท่าเลย ไม่โดดนะชนะไม่โดด
อุ้ย มาแล้วครับมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วครับ
ไง
พี่อันแล้วครับคันพี่อันแล้วครับ
เอาคันไทย
<coughs> คันจะร้อน
จะรอดหน่อยมา
คันจะร้อน
ไหนไงมาแล้วขาวมาแล้ว
มาแล้วครับขาวโพลงขาวโพลงโดดดิ ขาวโพลงโดดดิ จันโลนมาแล้ว
อันนี้โดนอะไรใส่ไม่รู้หมึกมั้งเนี่ย
จันโลนมาก่อนแล้วครับ
แค่ก่อน
อัดเลยจันโลนอัดเลย
อะไรวะ
อัดเลยอัดขึ้นเลย
แค่นี้ หลอดอ่ะ
ปิดเบรกหน่อย
ทิ้งไหมครับหรือว่าใส่ถัง ทิ้งเลย มันแดก
นะครับ
ลงอีกพี่ลงอีก ให้มันน้ำได้
มาแล้วครับมาแล้วขึ้นมาแล้วนั่น มาแล้วครับ ขาวโพลงขาวโพลนหนักบ่หนักบ่
ใส่ได้ใส่ได้ ยืดหันออกไปบาดน้องเออ หันเจ็บนะ
เฮ้ยโอ้ยโดดไม่เข้าครับ ลากมาเลยลากมาเลยปั๊บเรียบร้อยครับเฮ้ย ยังไม่เข้ายังไม่เข้า สลัดด้วย
จับปากไม่นะ
มาแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
ใจเย็นไอทิศเดี๋ยวมึงโดนไม้ มันโดดวะ ฮะ หรือก็ เหมือนไป10 วาเลยมั้ย
มาแล้วครับตัวแรกครับสละครับ ใสสวยครับจานร้อนครับตัวแรกครับ
ถ่ายรูปก่อน
เจ้า
แจ๋ว
เดี๋ยวกล้อง
เรียบร้อยครับ มาแล้วตัวที่สอง คันจานร้อนหมาอย่างวะ
เพิ่งบอกเลยตัวที่สองอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ยังไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
อ๋อ มาแล้วครับยอมแล้ว
แล้ว
เรียบร้อยครับตัวที่สองครับมาแล้วจานรอน
เราถ่ายรูปให้แกหน่อย
ไอ้เหี้ยเลยเหี้ยเลย
ที่ปื้อเลยวางอย่างนี้
คันจานรอนหมานยังวะ คันหมานคนเยอะก็หมาน
พี่
แรงดีไหมครับ
โอ้ตัวที่สองก็ถ่ายทำนี้
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ นี่ครับลองจิกกันหน่อยครับ จริงเลยไม่ใช่
ซุปเปอร์จิก
super jig อันนี้ DKP
ต้องทำยังไง
เคาะเนี่ย
เนี่ย
โอ้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย อย่างลึกอ่ะ โอ้โห ไหนครับโอ้โห โคตรกุเลา
มือแทงมามือแทง
โคตรกุเลา
เกี่ยว ดาวเจ็ด
ตาหายข้าง
ปลาตาหายข้างหนึ่ง สุดยอดเลยครับ เหยื่ออะไรพี่
หมึก
หมึก
หมึกสัตหีบ
ตาบอด
ตาบอดข้างนึงเอา
เอา ปึ้ง
เอา
เรียบเลย
ไม่น่าใช่สละแล้วสละก็ต้องโดดนะ
เอาตะขอก่อนเนี่ย ตะขอ ตะขอ ตีไซส์10
<laughs>
แป๊บแป๊บ ขอเลย
แม่นกว่า
จะมาพันสายไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งขึ้นไปวิ่งไปวิ่งไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยขยับแล้วก็หลบเอารอดเอาได้ไม่เป็นไร
ครับ เยอะๆมาตรงนี้เฉยเลยเนี่ย
นะเดินมาอย่างนี้เดินมาอย่างนี้ พันคันนี้
ขึ้นแล้ว เข้าใต้ท้องเรือ
กดคันไว้กดคันไว้ยกน้อยๆยกน้อยๆ
เฮ้ยสู้ไปแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยไปช่างมัน
ต้องเก็บคันไว้
เก็บไปพี่
ปล่อยมันนี่ก่อนปล่อยมันนี่ก่อน ปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อน
คันใครคัน
ฮะ
คันดูไป
คันกด
อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี ผมจะดูก่อนว่ามันพันไปทางไหน หมด
เขียว แต่ก็ต้องหลังอยู่แล้ว
รวบมาหมด
เอาเรื่อง
พี่ถือคันนี้นะ อยู่เฉยๆครับอย่าเพิ่งปั่น เปิดเบรกไว้เปิดเบรกไว้
เด็ก
ไว้กันปลาวิ่งออก อะไรนะ
อะไรนะ
สี
เสีย
แพ้มีสิบ
มันพันสายใครเนี่ย
มันพันมาทุกคันอ่ะ
เหรอ
ปล่อยฝั่งนู้นแล้วด้วยนะปล่อยเบรกออกมา
ที่เก็บไว้กันเลย
สี่
ปล่อยคันกลางเลย
เอาเลยพี่ มาแล้ว อุ้ยโอ้โห
ขาดโอ้เรียบร้อย จบเลย
โอ้
ยังมีอีกตัวมีอีกตัว
ฮะ สี
สายพี่อีขาดเลยมันพันกันเมื่อกี้เนี่ย
มันพันกันหลายคันไง
โอ้ย
อะ เอากินจิ๊ก
โหเซ็งเลย ครับตอนนี้ก็กำลังจะย้ายหมายครับพี่เกียงจะหลับแล้วครับ ตื่นเต้นครับตื่นแต่ตี 3ครับ ใช่ไหมครับพี่อันตื่นเต้นครับตื่นแต่ตี
นะ
3ครับ ทำอย่างกับไม่เคยตกปลาครับ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ตกปลาครับ
แรกครับ หมดเม็ดแรกไป2 ครั้ง
ตอนนี้กำลังจะย้ายหมายครับหมายนี้ได้ไป3ตัวสละ2ตัวพี่อันได้กุเลาใหญ่ครับ อินทรีขาดไป1ตัวขาดพันสายครับ เดี๋ยวย้ายหมายไปดูหมายต่อ เราก็ เล่นกล้องดีกว่า ไปแล้วครับ
เป็นโฉมงามครับ ใช้ประมาณ3 ขีด ดักเลยดิ่งอย่างเดียว
ต้องปั่นให้เร็วเลยใช่ไหมครับ
เดียว ฮะ
กินคามือเลยครับ
กินคามือ เช็คเหยื่อไง
ต้องอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาประมาณกี่เมตรครับ
ฮะ
เมตร2 เมตร
ประมาณ6 รอบปั่นป่ะ7 รอบ วางตั้งนานไม่กินมันสงสัยไงคือตัวอะไร เขาบอกว่ามันเป็นกุ้ง มันบอกไม่ใช่มันแพ้กุ้ง เลยบอกว่ามันคือจุ้งมันเลยกิน
ใช่เลย
ตอนแรกบอกว่ามันเป็นกุ้งมันบอกไม่ใช่แพ้กุ้ง ไปบอกว่าไม่ใช่กุ้งนี่จุ้ง
<laughs> ใส่เลย
ซัดเลย
เดี๋ยวรอมันนะ
A few moments later.
รอใหม่มันมาใหม่ สี่กับว่าสวย
โดนแล้วครับ
เข้าสมอเลยไปแต่หมอเยอะเลย
เจ้า
มาแล้ว
เป็นไหมครับแม่
พี่อันตึงแล้ว
เออ
มันข้ามพี่ ข้ามมั้ยน่ะข้ามข้ามข้าม ข้ามไปข้ามไป มาเลยครับพี่อั๋นโดนตึงๆ
เก็บคันนี้ก่อน เอาคันนี้เอาลงฝั่งนี้ ยอดเลยเอา
ก็ถ่าย
เช้า ปลากินมันมุดท้องเรือ ลงปลายลงไปลึกๆหน่อย เลี้ยงไป
มาแล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว
สวยเลย
ขาวจั๊วเลย
เรียบร้อย
เดี๋ยว
แก้ว
โฉมงาม
อุ้ยเป็นไงนะครับ
4 โลแล้วนะ
สุดยอดแก้ว เป็นไงครับนาน
ในก้านในก้าน
แก้ว
การ
ยอด
กิน
โฉมงาม
นะครับ
ได้การได้การ
นะอันลากลอก ไม่ใช่ลอกลากนะครับลากลอกเลย
กินหมูมาป่ะนะ
โอ้ตัวเริ่มแขนเดียวไม่ขึ้นนะครับ
ดูครับ
ของแท้ของแท้ ของแท้
ออกละ ไหว
โอ้โห
บาเริ่มเพิ่มบาเริ่มเพิ่มเลยแก้ว
ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับปลาที่ได้วันนี้ครับฝีมือพี่อั๋นครับ เบลเลอร์เลยครับ
แน่นอน
อาจารย์ลอยครับโอ้โห ไซส์นี้ ไงพี่
ครับ
ยอดครับตึงมือมากวันนี้
ตึงมากเลย คนก็ตึงเหมือนกันอ่ะ
ครับวันนี้ก็ จบคลิปแค่นี้ครับ เกาะสีชัง ไต๋เต็งครับเสียสดเดี๋ยวปลาที่ได้ครับ โฉมงามครับ โฉมงามนี่ของพี่อ่านครับ กับกูเราครับ สละสองตัวนี่ผลงานจะลอยครับ ผมสายหลุดครับ
สายหลุดสายขาด
สายหลุดสายขาดครับวันนี้ก็จบทริปแค่นี้ครับ
ตลาดนี้ก็พี่เป็นคน ปั่นสามตัวได้พี่ปั่นหมดเลย แต่คันร้อน
คันลอย
คันร้อนและคันพี่เนี่ยเอามาจากบ้านเมื่อเช้า
ครับ
เป็นหมาน
จบทริปแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เอาไงแบ่งเลยไหมหรือ